สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะครับ วันนี้ ที ที อี สองคูณสอง เป็นรุ่น Evo Series ครับตัวนี้ก็ลูกค้านะครับสั่งจองเพิ่มอีก สิบ ใบครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบหมดแล้วนะครับท่านที่สั่งจองวันนี้ วันที่เท่าไหร่จะนี่วันนี้ วันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่เจ็ดครับผม
เจ็ด เดือนกันยายนนะวันนี้นะ
ครับผม
ประมาณกี่กี่โมงกี่โมงตอนนี้กี่โมงนะ
ตอนนี้นะครับ
กี่โมงนะ ต้องต้องอัปเดตเวลาด้วยครับ
สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที
เออสิบสี่นาฬิกาหรือเปล่า
โอ้สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
สิบหกครับ
สิบหกนาฬิกา สิบหกนาฬิกากี่นาทีนะ
สิบห้านาทีครับ
สิบหก สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเตรียมส่งมอบ สิบ ใบนะครับ วันนี้ ที ที อี Evo Series นะครับนี่พร้อมใช้งานดอกเดิมๆนะครับ นี่ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีครับวันนี้อ่ะฟังเสียงครับฟังเสียง อ่าแหลมครับใบที่หนึ่งครับใบที่หนึ่งแหลมใบที่หนึ่งครับ เอากลางครับกลางมากลางมาครับกลางมาเลย เอากลางแหลมครับกลางแหลมเอารวมครับรวมรวม เอาไปสองครับไปสองครับไปสองครับไปที่สองครับไปที่สองครับนี่เราใช้ระบบแพนเสียงนะครับ ในการลองระบบเสียงครับเพื่อให้ความถี่ที่ตรง เอาใบที่สองครับแหลมครับแหลมมาครับแหลมมา เอากลางครับกลางมากลางมา เอารวมครับรวมรวมรวม เอาใบสามครับใบสามใบสามใบที่สามครับ นี่ครับนี่เราเช็ค ทุกความถี่ให้มันตรงครับถึงลูกค้าจะซื้อมือสองเดี๋ยวต้องได้ อ่าเสียงแหลมที่คุ้มคุ้มสิบสิบเป็นแหลมนีโอครับเฉพาะแหลมก็เป็นหมื่นครับตัวนี้ คุ้มค่ามากตัวนี้มาใบที่อะไรนี่
ไปที่สามครับ
เอาใบที่สามมาครับใบที่สามมาครับนี่สองคูณสองครับ เอากลางมากลางมา เอา mid high mid high แหลมสองครับเลยแหลมสองดอกกลางสองดอกอ่ะใบที่สี่ครับใบที่สี่ครับ โอ้โหนี่ครับนี่ ที ที อี ครับตัวนี้เสียง จัดจ้านเสียงชัดมากครับตัวนี้ครับนี่ต่อไปใบที่สี่ครับใบที่สี่ครับใบที่สี่ครับ เดี๋ยว Evo Series สิบสอง นิ้วแหลมครับแหลมมา High เอากลางครับกลางมากลางมา เอากลางแหลมครับกลางแหลมกลางแหลม mid high ครับเอาใบห้าใบห้าใบห้าใบใบที่ห้ามาครับนี่เช็คให้ลูกค้าดู ตีใบละ เก้าพันห้าร้อย บาทตีลูกค้ารับหมดทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้อัปเดตวันที่เจ็ดกันยายนนะครับประมาณ สิบหกนาฬิกากี่นาทีนะ สิบหกนาฬิกา สิบหกนาที สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีครับหนึ่งหกหนึ่งหกนะครับ เอา เอากลางครับ mid high mid high เอารวม mid high ครับ mid high มา เอาไปที่ห้าไปที่ห้าไปที่ห้านี่เช็คสภาพให้ลูกค้าครับ
ไปที่หก
เอาไปที่หกใช่ไหม
ครับ
เอาไปที่หกแล้วก็ไปที่เจ็ดต่อนะครับ เนี่ยเช็คก่อนส่งมอบ ไปเอานั้นเข้ามาเลยนะ Nexon Nexon อยากฟังเบส Nexon ครับ
ครับ
เขาบอกว่าเบส Nexon นี่มันดังแรงครับ เอาแหลมแหลมมา high เอา mid high ครับ mid high mid high เอา mid high ครับ mid high mid high มา mid high มา เอา mid high mid high กลางแหลม เอาไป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  นี่ครับนี่อัดให้ตึ๊บแบบ Evo Series ครับตัวนี้ แหลมสองปากนี่จัดมากนี่เอากลางมากลางมา เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาลองนี่คือเราอัดมาจน ให้เสียงเต็มที่นะครับนี่นี่ครับอัดให้เต็มที่ตรงนี้เป็นตู้สามเวนะครับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งลบนี้เป็นเป็นแหลมใช่ไหม เป็นเป็นกลางใช่ไหม สองบวกสองลบนี่เป็นแหลมนะครับเป็นตู้สามเวตัวนี้ เอาไปไปเอาไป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 เอา เอากลางกลางกลาง เอากลางแหลมเอากลางแหลม mid high โอเคโอเคฟังไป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 นี่เช็คก่อนส่งมอบตัวนี้ วันนั้นเราส่งวันนั้นมาที่เท่าไหร่นะวันนั้นนะที่ว่าแปดใบวันนั้น ที่ไปชลบุรีนะ
วันที่ห้าครับ
วันที่ห้าโอ้ไม่ใช่ชลบุรีไปสายไหมสายไหม วันที่ห้าสี่ที่ห้านะ
ครับผม
หกเจ็ดอีกสองวันมาขายอีกเอาตอนนี้ลูกค้าจองไว้เนี่ยเดี๋ยวรอมารับครับ จ่ายตังค์แล้วตอนนี้ครับรอมารับ <laughs> อ่ะต่อไปไปที่อะไรต่อ
ใบที่สิบครับ
ใบที่สิบไปที่สิบนะครับอ่ะสิบแล้วก็ไปที่สิบเอ็ดต่อนะครับ
ใบที่สิบครับ
ผมมีสิบใบ
ครับผม
ด้านข้างกับด้านข้างเป็นด้านนี้เป็นตะข่ายเหล็กครับนี่เป็นแผ่นเหล็กด้านข้างตู้นะครับ นี่ครับลองลองไม้นี่ดูดูชัดนะครับนี่ ด้านว่าลายอะไรตัวนี้คือแผ่นเหล็กทั้งทั้งหมดนะครับนี่แผ่นเหล็ก รอบนะครับรอบตู้แล้วแผ่นเหล็กนะครับนี่เนี่ยเป็นแผ่นเหล็กนะครับนี่ เอาใบที่แปดครับใบที่แปดโอ้ที่สิบใบที่สิบ เอาครับกลางครับกลาง เอาเปิดเอาเปิดพระรามไม่ฟังหน่อยเปิดพระรามไม่ฟังหน่อย เปิดพระรามไม่ฟังหน่อยครับนี่แต่ถ้าว่ามันดังอยู่เพราะเพลงแดนซ์หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวฟังฟังหมอลำตัวนี้คือเรา เรา power mix ลองธรรมดานะครับนี่นี่ แต่เราทำเป็นเนี่ยสายวายครับนี่หนึ่งบวกหนึ่งลบเป็นกลางสองบวกสองลบเป็นแหลมนะครับตัวนี้ นี่ครับนี่กำลังลองเดี๋ยวลองเปิดหมอลำดูครับเปิดหมอลำดู ตู้ได้หลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่ลูกค้าอยู่ที่มือมือ mix แล้วก็มือ sound นะครับ นี่ครับ ฟังครับฟังเสียงครับ อู้แหลมยิ่งชัดแบบนี้ดูครับเสียงหาย เนี่ย อ้าวเตะปลั๊กหลุด <laughs> นี่ครับซาวชัดมากครับ เนี่ยเสียงชัดมากครับเนี่ย
ก็แม่นละน้องน้องบ่ผู้จบคือเขา
โอ้แหลมจัดมากครับเอาแหลมลงหน่อยแหลมลงหน่อย
เสื้อผ้ากะโต เก่า เกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัวอยู่ทง
นี่ พร้อมเป็นสามทางแหลมลดได้เพิ่มได้ครับ
เขาขาวมวยรวยคือปานปอกล้วยอายจังได้ลง ลืมสาวเลี้ยงงัวอยู่ทงเคยบอกหักน้องลืมแล้วสันติ เสียดายเด้ เสียดายน้องตั้งตารอ รอด้วยใจจดจ่อเขียนวัวทา
นี่คือเราเราใช้แหลมโดยที่ full range มาครับไม่มีอะไรผ่านไม่ได้ใช้ cross ใช้อะไรครับนี่ แหลมจัดมากครับนี่ Evo Series ครับนี่เตรียมส่งมอบลูกค้าขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามานะครับอ่ะก็เตรียมส่งมอบครับครบแล้วนะยี่สิบสี่ใบทั้งหมดแล้วนะ ยี่สิบสี่ใบหมดครับวันนี้วันนี้ขายวันที่ห้านะวันนี้ขายวันที่เจ็ดนะครับอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของทางร้านนะเจ็ดกันยายนที่อุบลราชธานีสิบหกนาฬิกาประมาณยี่สิบนาทีอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวเดี๋ยวเตรียมชุดนี้ต่อนะต่อไปเป็นสี่คูณสี่นะครับชุดนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทกี่ชุดสามหรือสี่ชุด สามชุดใช่ไหมประมาณสามชุดครับเตรียมส่งมอบเอารันกันต่อนะวันนี้นะเจ็ดกันยายนที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ